วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่ Patty ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ก็จะบอกว่าจริงๆเสียดายมากเลย อยากจะให้เห็นการสำรวจตลาดหลายๆที่เนาะ แต่ว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างเคร่งในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ ก็เลยได้ภาพมาน้อยมาก สรุปเทรนด์สั้นๆแบ่งเป็นสองหมวดใหญ่ๆนะคะ หมวดแรกก็คือเครื่องดื่มนะ เครื่องดื่มตอนนี้นะคะ ประเทศนี้ก็คือฮิตในการที่เอาเอ่อเครื่องดื่มเนี่ยมาใส่ในลักษณะเป็นถุง เอ่อเป็นถุงพาวช์แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นฝาบิดอะค่ะอยู่ข้างบน นึกภาพเอ่อน้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะบ้านเราประมาณนั้นเลยนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำผลไม้อะไรนะคะ ทุกอย่างก็คือเริ่มจะไปอยู่ในถุงแบบนั้นนะ เอ่อส่วนหนึ่ง Patty คิดว่ามันเป็นเรื่องของการลดปริมาณขยะนะคะ เพราะว่าพอเราดื่มเสร็จเนี่ยถุงมันมีลักษณะที่มันสามารถแบบ squeeze แล้วมันก็พับได้นะคะ มันจะเล็กลงอะไรแบบนี้นะ แล้วก็สำหรับเอ่อเรื่องขนมนะคะ ขนมเนี่ย Patty มองว่ายังไม่มีรสยอดฮิตอย่างแบบรสทรัฟเฟิลแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะหันมาฮิตไหมนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเทรนด์สุขภาพอันนี้มาแล้ว แล้วก็มานานมากแล้วสำหรับประเทศเกาหลีนะคะ Functional Drink มีแล้ว แล้วก็มีมานานแล้วเหมือนกัน เอ่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นแนวแบบพวก energy drink ที่เป็นแบบแนว healthy เนาะ พวกแบบ energy drink ใส่วิตามิน หรือว่า energy drink ที่แบบ ทำจากสมุนไพรที่ดีต่อต่อสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ ประเทศเกาหลีก็คือให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้มากๆนะคะ
ถ้าพูดถึงเทรนด์เครื่องดื่มที่นี่นะคะ จะเน้นเป็นแบบ fizzy นะ มีความแบบผสมซ่านะคะ เยอะมากหลายตัวมากๆเลย ราคาไม่หนีกันมากค่ะ อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วอนนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น shelf พวกนมเนาะ สินค้าก็ยังไม่ได้ดูแปลกตาเท่าไหร่นะ กับที่เคยมาเมื่อประมาณแบบ สามสี่ ปีก่อน จะเยอะก็คือน้ำผลไม้ค่ะ ซึ่งมันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็นี่จะมี เป็นนมแบบกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รสพีชก็ยังคงอยู่คู่กับเกาหลีค่ะ มันเป็นพวกกาแฟ อันนี้ของน่าจะเติมช้านะ เพราะว่าแหว่งเยอะมาก แล้วก็นี่นะคะจะเป็นพวกชานะคะ แล้วก็เป็นนี่ตัวนี้ที่แบบขายที่ Starbucks ที่ไทยนะ Basil seed ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็พวกอันนี้เป็นชานมค่ะข้างบน นี่นะคะ เจอมังคุดค่ะ แปดพันเก้าร้อยวอน มีทั้งหมด ห้า ลูกนะ แบบนี้นะ ประมาณ สองร้อยกว่าบาทค่ะ ขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีนะ มะเขือเทศนี่คือหลากหลายสายพันธุ์มาก โอ้ยสตรอเบอรี่
แล้วก็สิ่งที่ยากสำหรับประเทศเกาหลีแน่นอนว่าเรื่อง เค เอฟ ดี เอ นะคะ หรือว่าเรื่อง อย.เกาหลีเนี่ยเป็นเรื่องที่ register เข้ามาต้องใช้เวลา แล้วก็ฉลากทั้งหมดของเรานะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีค่ะ สำหรับเรื่องอื่นนะคะ Patty ก็ยังไม่เห็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนอกจากร้านคาเฟ่ที่มันจะมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ โอเคสำหรับประเทศเกาหลีนะคะ ก็ต้องขอจบคลิปลงแค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปประเทศไหนเราติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ บ๊ายบาย ก็นี่เป็นเรียกว่าเป็นคลิปแถมแล้วกันเนาะ ก็คือว่าพอดีลูกค้าพอดีนะคะนำเข้าพวกแบบสินค้าแช่แข็งอะไรพวกเนี้ยเนาะเขาก็เลยไปห้องเย็นแล้วก็เอาสิ่งนี้มาฝากค่ะ มันคือ กุ้งทุกคนมันคือกุ้งจากรัสเซียซึ่งตอนแรกเราฟังเราก็เฉยๆว่าแบบเออแล้วมันพิเศษยังไงอะไรเงี้ยคือเขานำเข้าหลายอย่างนะคะทั้งแบบไอ้ปูตัวใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็พวกกุ้ง lobster ปลาหมึกปลาต่างๆนะคะจากประเทศรัสเซียเยอะมากทีนี้ความพิเศษมันคือแบบนี้ ให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ อันนี้นะจากประเทศรัสเซียนะคะ .ru นะรัสเซียนะคะ นี่ทุกคนดูน้องกุ้งประเด็นคือมันไม่ได้แบบคือเขามี lobster มีอะไรแต่ว่าเอามาทำเองไม่ได้ไงก็คือมันยัง frozen อยู่เห็นปะคะยังเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งอ่ะก็มีความแบบเออกุ้งเอยอะไรเอยแล้วอะไรรู้ป้ามันคือกุ้งมีไข่คุณเพราะว่าอะไรคะบางประเทศเขาห้ามจับสัตว์น้ำนะคะในช่วงที่มันมีไข่เห็นปะคะนี่นะคะไข่กุ้ง นี่ โอ้โหมาแบบแน่นปึกปักมากเลยนะคะดูนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเขากินกันยังไงนะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะในการทำกุ้งคือแก้วน้ำน้องกุ้งค่ะใส่ลงไปในแก้วน้ำแล้วให้ใช้น้ำเย็นค่ะน้ำเย็นนะคะแช่น้องกุ้งไว้ นี่นะคะก็แช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะแล้วเราจะมากินกันค่ะ นี่นะคะกุ้งที่เราแช่เสร็จแล้วน้องก็จะแบบนิ่มเห็นไหมคะเมื่อกี้มันยังแบบแข็งป๊อกแป๊กอ่านี้นิ่มแล้วทีนี้ตอนแรกอ่ะกินมาแล้วค่ะที่ออฟฟิศลูกค้า ลูกค้าเขาเรียกว่า angel shrimp นะคะแบบประมาณว่ากุ้งนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหน้องออกอย่างงี้ แล้วก็เกะ ถ้าเขาเห็นเขาต้องดุ Patty แน่เลยอะประมาณว่าสอนไปแล้วทำไมไม่จำงี้คือเขาว่าอธิบายที่มาที่ไปคือยาวมากว่าแบบเออกุ้งเนี่ยมันอยู่ในน้ำเย็นนะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามัน muscle มันจะแบบแข็งแรงกว่ากุ้งปกติอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้แบบหวานอร่อยอ่ะว่าไป นี่นะคะแกะเนื้อออกมาแล้วนะ นี่นะเนื้อน้องกุ้งอ่ะ มันคือไงรู้ป่ะทุกคน
อือหือ <laughs> คือมันหวานมาก หวานแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลย อืม จริงๆ หวานด้วยตัวเอง แล้วเนื้อคือแบบ อือหือ ดึ๋งมาก อืม ทีนี้ไข่เขาก็บอกให้เรากินไข่ด้วย อืม อือหือ ลูกค้าบอกว่าเอาไปกินกับรามยอน ไม่กินกับข้าวก็ได้ เขาก็บอกว่าเย็นเนี่ยให้ Patty ไปซื้อเบียร์มากินกับกุ้ง อื้อหือ ดูสิคะ ไข่จุ้ง อื้อหือ มันรสชาติไม่เหมือนกุ้งไทยอะทุกคน มันหวานเหมือนเชื่อมอะค่ะ มันไม่ใช่หวานสดแบบ ทั่วไปอะ ไอ้กุ้งหวานสดอะเราก็เคยกินนึกออกปะ โอมากาเสะดีๆ หรือว่าร้านอาหารทะเลที่มันแบบสดจริงๆอะ คือมันก็หวานนะ แต่มันไม่ได้หวานแบบเนี้ย อันนี้มันหวานแบบหวานหวาน แบบตอนแรกเห็นกุ้งอะในใจคิดว่าอะไรรู้ปะ ฉันต้องเลี่ยนแน่ๆ ฉันกินไม่ได้แน่ๆ แล้วฉันก็ต้องนึกถึงแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ปะ แต่อันเนี้ยคือแบบไม่ต้องเลย คือมันอร่อยมากจริงๆ ไม่เคยรู้เลยว่ากุ้งรัสเซียอร่อยมาก เขาบอกว่าที่มันอร่อยมันเป็นเพราะว่า กุ้งอ่ะมันถูกเลี้ยงในน้ำเย็นใช่ไหม แต่ว่ากุ้งที่ไทยอ่ะมันเป็นน้ำแบบน้ำมันอุ่นนะคะ แบบน้ำทะเลบ้านเรามันอุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือจบแล้วกุ้งรัสเซียอร่อยมาก ไปละค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>